ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ลานีญาออกตัวแรง พร้อมจับตาฝนชุดใหม่ อุตุเตือนแล้ว 6 มีนาคม กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นนะครับ โดยในวันนี้แอดมินจะมาคาดการณ์ในด้านของฝน ฝนฟ้าคะนองระลอกใหม่ที่จะเข้ามานะครับ บริเวณประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงบริเวณภาคใต้กันนะครับ โดยในวันนี้นะครับ เวลาประมาณ 12 นาฬิกา ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาแจ้งเตือนในเรื่องของฝนฟ้าคะนองระลอกใหม่ที่จะเข้ามานะครับ ส่วนในช่วง 26 กุมภาพันธ์ถึง 6 มีนาคม ความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นและจะมีหมอกเข้ามาบริเวณประเทศไทยทางตอนบนนะครับ จากนั้นจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่จะพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับ ส่วนลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังอ่อนลง ภาคใต้จะมีฝนลดลงนะครับ คลื่นลมก็จะมีกำลังอ่อนลงตามไปด้วย ในด้านของการพยากรณ์อากาศใน 7 วันล่วงหน้า 28 กุมภาพันธ์ถึง 5 มีนาคม จะมีอากาศเย็นบริเวณภาคเหนือนะครับ และจะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียส ส่วนยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิ 7-14 องศาเซลเซียส จากนั้นในวันที่ 6 มีนาคม จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา 10-20% ของพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 28 กุมภาพันธ์ถึง 5 มีนาคม อากาศเย็นมีหมอกเข้ามานะครับ อุณหภูมิสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียส จากนั้น 6 มีนาคมจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา 30-40% ของพื้นที่ ภาคกลาง 28 กุมภาพันธ์ถึง 5 มีนาคม อากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียส 6 มีนาคมจะมีฝนเข้ามา 10-20% ของพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออก 28 กุมภาพันธ์ถึง 4 มีนาคม จะมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นเช่นกันนะครับ 2-4 องศาเซลเซียส 5-6 มีนาคมจะมีฝนเข้ามา 20-30% ของพื้นที่ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 28 กุมภาพันธ์ถึง 4 มีนาคมจะมีหมอกในตอนเช้า จากนั้น 5-6 มีนาคมจะมีฝนเข้ามานะครับ ประมาณ 20-30% ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก 1-4 มีนาคมจะมีฝน 20-30% ของพื้นที่นะครับ จากนั้นในช่วงวันที่ 5-6 มีนาคม ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นเป็น 30-40% ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก 1-5 มีนาคม ฝน 20-30% ของพื้นที่ จากนั้น 6 มีนาคมนะครับ ฝนจะเพิ่มมากขึ้น 30-40% ของพื้นที่ โดยสรุปนะครับในวันนี้ 28 กุมภาพันธ์ จนถึงในช่วงประมาณวันที่ 5 มีนาคม ประเทศไทยทางตอนบนอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียสในทุกภาคนะครับ จากนั้นในช่วงวันที่ 6 มีนาคมเป็นต้นไป บริเวณประเทศไทยทางตอนบน จะมีอิทธิพลจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่จะพัดนำความชื้น จากบริเวณทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง รวมถึงภาคกลางภาคตะวันออก จะทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นนะครับ โดยจะมีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง และจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ติดตามสภาวะอากาศ และประกาศแจ้งเตือนจากทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งหากมีประกาศแจ้งเตือนเข้ามาแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ